มาดูเพลงนี้ครับอยู่ใน key G ค่อนข้างเก่ามากๆแล้วเพลงนี้ประกอบซาวด์แทร็ก จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว เริ่มต้นด้วย เราสายสายสามช่องที่สิบสี่ครับสไลด์มาสิบหก เพลงนี้มันจะมีเทคนิคค่อนข้างกัด pick อยู่ด้วยปนด้วยนะครับ จะเน้นในทางดิดดิดลงซะส่วนใหญ่ ครับสิบสี่สไลด์มาสิบหก แล้วก็ซ้ำสิบหกครั้ง มาสายสองช่องที่สิบห้า จากนั้นก็มาดันสายสามช่องที่สิบสี่ครับ คลายลงมาแล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสาม ลงมาสายสามช่องที่สิบสี่สไลด์มาสิบหก นะเอาใหม่นะครับ อ่าจากนั้น ลงมาสายสองช่องที่สิบเจ็ดแล้ว pull off มาสิบห้า ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสอง อ่า อ่า สิบสองสิบสี่ นะ สิบสองสิบสี่ สิบสอง ก็มาสิบสี่ ดันสองครั้ง สิบสอง ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสี่ตรงนี้แล้วก็หลุดสายทิ้งไป ลืมครับตรงนี้มันเป็นอ่า chromatic สิบหกสิบห้าสิบสี่จากจากที่เรา pull off สายสองช่องที่สิบเจ็ดมาสิบห้า สิบสอง สิบสี่ สิบสองสิบสี่ สองครั้ง สิบสองสายสี่ช่องที่สิบสี่ จากนั้นก็ สไลด์สายสี่ครับมาช่องที่สิบสี่เหมือนเดิมสายสามช่องที่สิบสอง สายสี่ช่องที่สิบสี่ลงมาสลับกับสายสองช่องที่สิบสอง สิบสี่ สิบสอง สายสามช่องที่สิบสี่ แล้วก็ถอยมาช่องที่สิบสองแล้วก็ hammer on มาสิบสี่ จากนั้นเราก็สไลด์มาสิบหกสายสามครับ สายสองที่สิบห้า สายสามลงที่สิบหก สายสองที่สิบห้า มาช่องที่สิบเจ็ดของสายสอง ดันหนึ่งเสียงคลายลงมาสิบห้า จากนั้นก็ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ด ก็ดันสายหนึ่งสิบเจ็ดอีกครั้ง คลายลงมา สายหนึ่งช่องที่สิบห้า สายสองที่สิบห้า สายหนึ่งที่สิบเจ็ดครั้ง สายสองมาจบที่สายสองที่สิบห้า พอหลังจากนั้นก็จะมาดีด สายสองที่สิบห้า สลับกับสายหนึ่งที่สิบสอง ตรงนี้มือขวาเราจะเน้นเน้นตีลงเพราะมันจะมีเสียงกัดปิก สายสองที่สิบห้าสายหนึ่งที่สิบสอง สิบสายสองที่สิบห้าสิบสอง สายสามช่องที่สิบห้า สิบสี่ สิบสอง สิบสี่ ดัน คลายลงมาแล้วมาจบตรงที่สิบสองสายสาม นะครับมันมีเสียงกัดปิกปนมาด้วย โอเคนะครับ